อ่ะผมพามาดูที่ อ่ะข่าวคริปโตบ้างนะฮะ FTX อืม มีการ hearing ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มี คือเวลา hearing เนี่ยมันนานใช่ไหมมันก็จะมีหลาย ๆ issue นะ หลาย ๆ issue ก็เปิดเผยมาเรื่อย ๆ นะครับ issue ล่าสุดที่ที่มีที่ถูกเปิดเผยมาในการ hearing วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องของการ ปฏิเสธของคุณศาลนะจอห์นดอร์ซี่คุณจอห์นดอร์ซี่เนี่ยเป็นศาลคนใหม่ที่มาแทนแคปเรนใช่ไหมครับที่ ลาออกไปนะมีมีเรื่องของปมความขัดแย้งเล็กน้อยนะปมแบบ ผลประโยชน์นะเพราะงั้นก็เลยต้องลาออกไปหลังจาก bail out ให้กับแซมแบงค์แมนฟรีแล้วเนี่ยคุณจอห์นดอร์ซี่คุณจอห์นดอร์ซี่นะครับก็ออกมา reject นะฮะมีการรายงานว่าใน hearing วันนั้นน่ะมีการปฏิเสธ request จากฝั่งของแซมนะฮะคืองี้ เอ่อแซมอ่ะร้องเรียนประมาณว่าเนี่ยคุณจอห์นเรเดอร์เติร์ดคนนี้คือจอห์นเรเดอร์เติร์ดนะคุณจอห์นเรเดอร์เติร์ด ซี อี โอ คนใหม่ของ FTX เนี่ย มีการตรวจสอบบริษัทที่มัน ไม่ตรงนะไม่เป็นธรรมประมาณว่าตัวเลขไม่ตรงอ่ะเอ้ยผมจำได้นะว่า ตังผมเหลือเยอะกว่านั้นนะทำไมคุณจอห์นบอกเหลือแค่นี้ล่ะอะไรเงี้ยว่าไปนะครับก็คล้ายๆก็ ผลักรถทัวร์ไปหาคุณจอห์นนะเอาทัวร์ไปลงคุณจอห์นแทนคุณจอห์นก็ ไม่ได้ตอบอะไรนะแต่ศาลเองเนี่ยแล้วก็มีการเรียกร้องนะบอก มี คุณจอห์นเนี่ยมีการตรวจสอบไม่ค่อยจะเที่ยงตรงเท่าไหร่ตัวเลขก็ไม่ตรงกับผมเลยเยอะมากเลยนะฮะ งั้นขออำนาจศาลครับพิจารณาหาบริษัทตรวจสอบใหม่นะบริษัทนอกมาตรวจสอบใหม่ว่าจริงๆทรัพย์สินเหลือเท่าไหร่กันแน่นะครับ ศาลปฏิเสธนะครับศาลปฏิเสธนะบอกไม่นะฮะศาลให้เหตุผลนี้เลยครับบอกว่าการที่คุณจะไปเอ่อเรียกคนมาตรวจสอบใหม่ new investigation เนี่ย มันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอย่างน้อยต้องเป็นร้อยล้านเนี่ย แล้วร้อยล้านนี่ใครจ่ายนะในในมุมของศาลนะร้อยล้านเนี่ยก็คือ creditor จ่ายนะก็คือลูกค้าตาดำๆมันก็ต้องใช้เงินของลูกค้าตาดำๆที่ค้างไว้ข้างในนั่นน่ะ จ่ายนะฮะซึ่งศาลไม่เห็นด้วยนะครับ เราควรจะต้องพิทักษ์ทรัพย์เหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะเออศาลเข้าใจ เข้าใจสถานการณ์นะดูวิธีพูดนี่คือประโยคของศาลนะผมก๊อปมาเลยนะ เอ่อ every dollar spent on administrative spend expense in an expense uh, borne by the creditors นะครับ ก็บอกว่าเอ่อทุกทุกดอลลาร์นะถ้าเป็นภาษาไทยคือทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่มีการใช้จ่ายใน administrative expense เนี่ยคือเรียกเรียกคนมาตรวจสอบก็ถือว่าอยู่ในนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันไปคนรับกรรมคือ creditor นะก็คือต้องดูดซับไปโดย creditor นั่นเอง creditor ก็คือเจ้าหนี้อย่างตัวนี้พวกเราเนี่ยสุดท้ายเจ้าหนี้ก็รับเคราะห์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยดอร์ซี่ก็เลยพูดนะคุณจอห์นดอร์ซี่ก็พูดใน hearing วันนั้นบอก I have no doubt uh, it would not be interest of creditors ผม ผมมั่นใจเลยว่าแน่นอน creditor ไม่สนใจที่จะให้ตรวจสอบใหม่แน่นอนนะอันเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือปฏิเสธไปไกลๆบอกว่าไม่นะฮะเราจะไม่ตรวจสอบใหม่โอเค อืม ก็หน้าแตกไปครับสำหรับคุณ เอส บี เอฟ นะฮะคุณฝั่งของแซมแบงแมนฟรีไม่ได้ตรวจสอบใหม่ก็คงคิดว่าจะนั่งยืนยันบัญชีเดิมที่คุณเอ่อ อะไรนะจอห์นเรย์เดอะเติร์ดตรวจสอบมา อ่ะ ถัดมาจาก เอฟ ที เอ็กซ์ เรามาดู Luna กันนะเป็นหัวข้อข่าวประจำวันนี้จริงๆข่าวพวกนี้เนี่ยเราเคยอ่านกันแล้วใน Twitter เนาะข่าวลงข่าวลือที่แบบข่าวลือสุดๆเลยวงในบอกว่าอะไรเงี้ย ก็มันก็มีความเป็นไปได้จะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วนะเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้มันก็หลักฐานต่างๆมันก็ชี้ไปในทิศทางนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเราดูใน Twitter เนี่ยเราก็ไม่ได้ดูแค่ตัวข่าวลือนะเราดูตัวที่มันมีหลักฐานประกอบด้วยนะ ก็ดู transaction อะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับสองเรื่องที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วก็เซกครั้งนี้มาไขความกระจ่างนะครับก็คล้ายๆกับมายืนยันอีกรอบนึง ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ เอ่อนั่นก็คือขอเล่าย้อนหน่อยบางคนจะลืมเรื่องแล้วนะฮะก็ Luna Terra ล่มสลายนะในช่วงกลางปีนู้นใช่ไหม เอ่อการล่มสลายเนี่ยมันก็จะมี แอล เอฟ จี ในการ ใช้ในการไปช่วย repeg นั่นเองนะทุนสำรองที่โดคอน ซื้อ Bitcoin เอาไว้เอามา repeg นะฮะปรากฏว่ามันโอนไปที่ Gemini ใช่ไหมที่เราคุยกันอันนี้ในข่าวไม่มีนะแต่ว่าเราเรารายงานกันก่อนหน้านี้ มาเยอะแล้วนะฮะโอนไปที่ Gemini โอนไปที่อะไรก็ไม่รู้นะแล้วมันก็มั่วซั่วโอนไปโอนมาจนแบบสับขาหลอกโอนกลับโอนไปมีโอนกลับมา แอล เอฟ จี ด้วยนะโอนจากสิงคโปร์ไปแล้วโอนกลับมา แอล เอฟ จี อีกแล้วก็โอนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือสับขาหลอกแถวบ้านเรียกฟอกเงิน <laughs> มันมองไม่ออกคือถ้ามันจะเข้าไปช่วย repeg เนี่ยมันควรต้องเข้าไปเลยนะครับมันมันก็ต้องเส้นทางการเงินมันก็ต้องชัดนะ พอเส้นทางการเงินการเงินมันถูก มันถูกเอ่อโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปแบบเนี้ยอันเนี้ยมันก็ มันก็เป็นข้อสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะโดควอนไม่เคยออกมาอธิบายเรื่องพวกนี้นะว่าทำไมมันต้องโยกอะไรซับซ้อนขนาดนั้นเนี่ย นะฮะแต่เขาก็มายืนยันว่าเขาเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยโอนไปช่วยหมดนะฮะแต่มันไม่รอดจะให้ทำยังไงนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีกระแสเรื่องของการไป cash out ออกมานะฮะ cash out ออกเอ่อ Bitcoin ออกมาใช้เองประมาณนั้นแล้วก็ไม่ได้เอาไปช่วยสนับสนุนการ repeg หรอกนะครับปรากฏว่าข้อเท็จจริงเนี่ย เซกก็เหมือนไปตรวจสอบมานะจริงๆครั้งนี้ เซกเขาทำหน้าที่ได้ดีนะ เอ่อ หนึ่งหมื่น Bitcoin นะเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยก็มีการ cash out นะที่ผ่านทางไหนรู้ไหมผ่านทาง Swiss Bank นะในรายงานนี้คือผ่านทางเอ่อแบงก์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะโดคอนไป cash out ตรงนั้น แล้วก็ บางส่วนก็มีไปช่วยจริง นะในรายงานนะบอกบางส่วนก็มีช่วยจริง แต่ว่าก็แอบไป cash out อยู่ดีนะอันนี้คือสิ่งที่โดคอน ทำนะแล้วเซกคล้ายๆกับยืนยัน อย่างที่สองฮะ เจ็ดกระเป๋าตังวานที่เข้าไปโจมตี เอ่อ Terra Luna ในวันนั้นนะฮะ หนึ่งในนั้นที่เรารายงานกันตอนนู้นเลยเนี่ยก็คือจัม อืมก็คือจัมจัมเนี่ยเป็นเพื่อนซีเพื่อนเกอเลยนะกับทางโดควอนนะฮะกับ Terra Luna นะแล้วก็คอยเป็นหนึ่งในคนที่จะคอยสนับสนุนคอยเขาเรียกว่าอะไรคอยพิทักษ์ด้วยนะคือถ้าใครมาโจมตีจัมจะเป็นคนพิทักษ์นะคือใส่เงินสู้ปรากฏว่าจัมเองนี่แหละนะฮะถูกเปิดเผยออกมาว่าจัมเองนั่นแหละก็คือหนึ่งในคนโจมตีนะแล้วก็อยู่ใน Death Spiral แล้วก็ทำกำไรไปมหาศาลนะฮะณเหตุการณ์วันนั้นที่ repeg เนี่ยจัมทำกำไรไป หนึ่งจุดสองแปด billion นะอันนี้ตามพาดหัวข่าวนะไม่ได้มั่วขึ้นเองนะตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้สักไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีการรายงานตัวเลขนี้นะ หนึ่งจุดสองแปด billion แต่ว่าใช้คำว่า unnamed firm ก็คือบริษัทที่ไม่เปิดเผยตัวนะบริษัทนิรนามเอ่อจริงๆตอนนั้นเราก็เดาไกลๆได้แหละว่าจัมนะแต่วันนี้เนี่ยเอ่อพาดหัวข่าว CoinDesk ชัดเจนมากๆแล้วนะฮะ Jump Crypto is unnamed firm Jump Crypto ก็คือไอ้ไอ้บริษัทนิรนามบริษัทนั้นนั่นแหละที่ทำกำไร หนึ่งจุดสองแปด billion นะหรือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านจากโดควอน Terra Luna Ecosystem วันนั้นนะที่ อี พี เอ ซี ทำกำไรรัวๆเลยนะไปพันกว่าล้าน อันนี้คือฝีมือจำเองนะฮะก็เออน่าสนใจจริงๆผมอยากให้ไปฟังนี่จังนะขอบคุณ <laughs> ขอบคุณคุณปียนุชนะขอบคุณ Super Chat นะครับเอามาให้เนาะเอผมจำได้ว่าผมมีคลิปอยู่ตรงนี้นี่นะที่เขาคุยกันเรื่องนี้เออเออเออไม่มีละหายไปไหนไม่รู้ละ <laughs> จะให้ฟังคลิปกูรูเขาเขาเขาสวนกันหน่อยนะสนุกดีนะ <laughs> อ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะแต่ผมก็เล่าค่อนข้างครบแล้วล่ะงั้นเอ่อสองเหตุการณ์ใหม่นะที่ เซก ออกมา confirm แล้วก็มีการชม เซก ด้วยนะไอ้กูรูสี่คนของ CoinDesk อ่ะบอกว่าวันนี้ เซก ทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะก่อนหน้านี้เห็นทำหน้าที่อะไรก็ไม่รู้แต่เคสนี้ต้องชมว่าทำหน้าที่ได้ดีนะฮะแต่ผมก็ติงนิดนึงอ่ะไม่มาตอนนี้วะ <laughs> ไม่มาให้มันเร็วกว่านี้วะนะเออไอข้อมูลเหล่านี้จริงๆข้อมูลเหล่านี้รู้ละแต่มันเป็นแค่แบบเอ่อข่าวใน Twitter นะถ้า เซก จะกรุณาเนี่ยก็ช่วยทำให้มันเร็วหน่อยนะครับใช้เวลาเป็นปีนะกว่าจะ confirm สถานการณ์เออให้มันเป็นอย่างนี้สินะ <laughs>